ลองจินตนาการว่าชีวิตเรามีพื้นที่ว่างเหมือนห้องหนึ่งที่รกเต็มไปด้วยสิ่งของ เมื่อมองไปรอบๆ คุณอาจรู้สึกอึดอัด เหนื่อยใจ หรือแม้แต่เสียเวลาไปกับหาของที่หายไปทีละชิ้น วิธีคิดแบบ minimalist ไม่ได้หมายความว่าต้องทิ้งทุกอย่างจนเปลือยเปล่า แต่เป็นการเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ให้เหลืออยู่ เพื่อให้พื้นที่ เวลา และพลังงานของเราใช้ไปกับสิ่งที่มีคุณค่าแท้จริง ความคิดแบบนี้จึงช่วยชีวิตได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องที่ใหญ่ เมื่อเรานำหลัก minimalism มาใช้ ความซับซ้อนในชีวิตจะลดลง เหลือเพียงสิ่งที่ใช้งานจริงเท่านั้น เช่น แทนที่จะมีเสื้อผ้ากองเต็มตู้จนเลือกไม่ถูก เราอาจเลือกเสื้อผ้าที่ใส่บ่อย และรู้สึกดีจริง ๆ สิ่งที่เคยต้องใช้เวลาตัดสินใจนานๆ กลับตัดสินใจได้เร็วขึ้น และมั่นใจขึ้น ลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น และคืนเวลาให้กับตัวเอง อีกด้านหนึ่งคือเรื่องของพลังงานทางจิตใจ เราเคยได้ยินคำว่า decision fatigue ไหมครับ คือเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองจะอ่อนล้า และทำให้เราตัดสินใจแย่ลงในเรื่องสำคัญ การคิดแบบ minimalist ช่วยให้เราตั้งค่าเริ่มต้นของชีวิตให้ชัดขึ้น เช่น กำหนดกิจวัตรตอนเช้าธรรมดา เลือกของใช้ที่จำเป็น แล้วปล่อยให้สิ่งที่เหลือไม่เป็นเรื่องให้ต้องคิดมาก ประหยัดพลังงานสำหรับการตัดสินใจที่สำคัญกว่า เช่น งาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายระยะยาว เรื่องเงินก็เช่นกัน Minimalism มีผลชัดเจนกับการเงินส่วนบุคคล เมื่อเราเลือกใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ และลดการซื้อเพื่อตอบสนองความอยากชั่วคราว เราจะเก็บเงินได้ง่ายขึ้น มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้น และสำคัญที่สุดคือ เราจะเริ่มเห็นว่าคุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีสิ่งของมากมาย แต่เป็นประสบการณ์ ความสัมพันธ์ และความสงบในใจ การมีน้อยลงแต่โดนใจมากขึ้นทำให้เราใช้เงินอย่างมีความหมายมากขึ้น Minimalism ยังช่วยเรื่องโฟกัส และความคิดสร้างสรรค์ พอชีวิตลดความวุ่นวายลง ความคิดใหม่ๆ ก็มีที่ว่างเกิดขึ้น เราอาจพบไอเดียในขณะเดินเล่น หรืออ่านหนังสือที่ก่อนจะแออัดกับสิ่งจุกจิกที่ขวางหูขวางตา นอกจากนี้การมีสิ่งของน้อยลงยังทำให้การจัดการชีวิตเป็นระบบขึ้น เราเห็นได้ชัดว่าอะไรต้องดูแล อะไรต้องซ่อมแซม หรืออะไรที่ควรเลือกใช้ เพราะข้อมูลมันชัดเจนเมื่อจำนวนสิ่งน้อยลง แต่อย่ามอง minimalism ว่าเป็นกฎตายตัว มันเป็นกรอบคิดมากกว่า เป็นการถามตัวเองตลอดว่า สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตฉันดีขึ้นจริงไหม ไม่ใช่การปฏิเสธความสุขจากการมีสิ่งใหม่ๆ แต่เป็นการตั้งใจเลือกสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขระยะยาว มากกว่าแค่ความพอใจชั่วคราว นั่นทำให้เราเป็นคนรู้คุณค่า และมีความตั้งใจในสิ่งที่ทำมากขึ้น การเอาวิธี minimalism มาใช้จริง ไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว เพียงเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่เห็นผลเร็ว เช่น ลองจัดโต๊ะทำงานให้มีของใช้น้อยลง หรือลบอีเมลเก่าๆทิ้งบ้าง เมื่อคุณเริ่มเห็นพื้นที่ว่างและความง่าย ความรู้สึกอยากขยายและปรับปรุงส่วนอื่นๆ ก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ อีกวิธีที่ได้ผลคือกำหนดกฎง่ายๆ ให้ตัวเองก่อนซื้อของ เช่น รอ เจ็ด วันก่อนตัดสินใจซื้อ หรือถามตัวเองว่า ฉันจะใช้สิ่งนี้บ่อยแค่ไหนใน หก เดือนข้างหน้า เทคนิคเล็กๆ แบบนี้ช่วยลดการซื้อเพื่อลดความว่างเปล่าทางอารมณ์ และเพิ่มความตั้งใจในการใช้จ่าย ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ได้รับประโยชน์จาก minimalism เรามักจะเผลอใช้เวลาและพลังงานให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเติมเต็ม เมื่อเราชัดเจนกับคุณค่าที่ต้องการ เราจะกล้าปฏิเสธกิจกรรม หรือข้อต่อรองที่เอาเวลาของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ และลงเวลาที่มีคุณภาพกับคนที่สำคัญจริง ๆ มากขึ้น นี่คือการลงทุนเวลาที่คุ้มค่า และทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น อีกเรื่องที่มักถูกพูดถึงคือ digital minimalism การเลือกกรองข้อมูล ข่าวสาร และโซเชียลมีเดียให้เข้มงวดขึ้น ช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิ ลองกำหนดช่วงเวลาไม่ใช้มือถือในตอนเช้า หรือตั้งกฎว่าต้องอ่านบทความหนึ่งเรื่องก่อนเลื่อนฟีด โอกาสที่เราจะรู้สึกว่าชีวิตถูกลากไปตามกระแสจะลดลง พลังงานที่เหลือจะถูกนำไปใช้ในการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าแทน สุดท้าย Minimalism คือการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้ตัวเอง เมื่อคุณเลือกสิ่งที่สำคัญ คุณเริ่มรู้ว่าตัวคุณเป็นคนแบบไหน คุณเลือกวิธีใช้ชีวิตแบบไหน นี่ไม่ใช่แค่การมีสิ่งของน้อย แต่เป็นการมีตัวตนที่ชัดเจนขึ้น และสามารถเดินไปข้างหน้า โดยไม่ถูกรบกวนจากสิ่งที่ไม่สำคัญ สิ่งนี้ช่วยให้เราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ท้าทายได้มั่นคงขึ้น เพราะเรามีพลังงานที่เพียงพอสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ถ้าคุณอยากลอง ผมแนะนำให้เริ่มด้วยการทดลองเล็กๆ ลองเลือกพื้นที่ในบ้านสักที่หนึ่ง อาจเป็นโต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้า หรือหน้าจอมือถือ และตัดสิ่งที่คุณไม่ได้ใช้ หรือไม่ได้รักออกไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์และสังเกตความรู้สึกหลังจากนั้น คุณอาจจะพบว่าความรู้สึกโล่งทำให้คุณคิดได้ชัดขึ้น นอนหลับดีขึ้น หรือตัดสินใจได้เร็วขึ้น เป็นสัญญาณว่าได้ผลดี การคิดแบบ minimalism ไม่ได้มาเพื่อทำให้ชีวิตเรียบจนจืดชืด แต่มาเพื่อให้สิ่งที่เหลืออยู่มีความหมายมากขึ้น ให้เราใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่เติมเต็มจริง ๆ และนั่นแหละคือวิธีที่ชีวิตจะดีขึ้นอย่างยั่งยืน ลองให้พื้นที่ว่างกับตัวเองดู แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ที่กลายเป็นความแตกต่างใหญ่ในระยะยาว หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ ลองกลับไปเริ่มทำบางสิ่งจากเรื่องเล็กๆ แล้วกลับมาบอกผมในคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ